CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะไปชมเลยครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
เมื่อก่อนผมเคยเป็นนักแสดงนะครับ แต่ด้วยความที่ผมมีน้ำใจลงไปช่วยคนครับ และเรียกว่าเคราะห์ร้ายก็ได้นะครับ ผมก็โดนคนขับมอเตอร์ไซค์มาชนข้างหลัง ศีรษะฟาดเสาไฟกระโหลกศีรษะแตกน็อกไปสิบวันเลยนะครับ จนบัดนั้นถึงบัดนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ เมาเหล้าไม่ขับนะครับ แต่ถ้าเมารักต้องบอก CP ครับ CP ครับช่วยผมด้วยนะครับ
และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม คุณคริสโตเฟอร์เบญจกุล อดีตดาราดาวรุ่ง ผู้เคราะห์ร้ายถูกรถมอเตอร์ไซค์พุ่งชน ในขณะที่ทำหน้าที่พลเมืองดี โดยการจอดรถให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุอยู่ข้างทาง ผลจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด กว่าจะผ่านพ้นมาได้ก็ต้องแลกด้วยผลกระทบทางร่างกาย รวมถึงทางจิตใจกับเรื่องราวความรักที่ไม่มีใครเคยรู้
ครับเมื่อก่อนตอนก่อนอุบัติเหตุผมก็มีแฟนอยู่คนนึงนะครับ แล้วพอเกิดอุบัติเหตุเขาก็ทิ้งผมไปครับ ผู้หญิงคนอื่นที่มาหาผมนะครับนะ มาหาผมเห็นผมเดินใช้ไม้เท้านะครับ ก็กลัวลำบาก แล้วก็หวังแค่เงินกับชื่อเสียงจากผมนะครับนะ อ่าผมไม่เสียใจครับ ผมก็ถือว่า เขาไม่คู่คู่ควรกับผมอะครับ คิดในแง่ดีครับ
หลังผิดหวังกับความรักหลายครั้ง คุณคริสก็มีโอกาสได้พบกับคุณไมค์หญิงสาวผู้เข้าใจและไม่เคยมองว่าคุณคริสพิการแต่อย่างใด ปัจจุบันทั้งคู่คบหากันนานกว่าสี่ปีแล้ว และวันนี้คุณคริสจะมาขอคุณไมค์แต่งงาน แม้จะมีเสียงคัดค้านจากคนที่รู้จักหลายคนก็ตาม
ก็ผมจะแต่งงานก็มีคนมาคัดค้านหลายคนนะครับว่าผมจะโดนผู้หญิงคนนี้หลอกนะครับ แต่ผมรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงครับเพราะผมอยู่เขามาหลายปีแล้วครับ ผมก็รู้นิสัยเขานะครับ น้องไม้ไม่เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นเขาจะเข้ามาหาพี่เพื่อที่จะ หวังเงินพี่หวังชื่อเสียงพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ คนอื่นเขามองว่าพิการ เพราะพี่ถึงไม้เท้าเดินแค่นี้นะ แต่น้องไม้ไม่เคยเห็นพี่พิการเลยนะครับ น้องไม้บอกว่าพี่คิดไม่ใช่คนพิการนะคะ ด้วยเหตุผลเพียงแค่นี้แหละครับทำให้ผมเลือกเธอเป็นภรรยาครับ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรี ณ บริเวณริมหาดสวนสน ชายหาดเงียบสงบที่จะถูกทำให้เป็นสถานที่ขอแต่งงานในวันนี้ครับ ทีมงาน CP ก็รวมพลังกันจัดเตรียมสถานที่ขอแต่งงานให้ออกมาสวยงามมากที่สุด
ผมอยากขอแต่งงานที่ริมทะเลเพราะว่าน้องไมค์ชอบทะเลครับ มีหาดทรายสายลมกับสองเราครับ น้องไมค์โรแมนติกดีครับ
สิบเจ็ดนาฬิกา คุณใหม่เป้าหมายของเราก็เดินทางมาถึง โดยเธอมาตามนัดของคุณคริสซึ่งอ้างว่ามาถ่ายโฆษณารณรงค์เมาไม่ขับที่เพชรบุรีครับ และสิ่งแรกที่รอต้อนรับเธอก็คือ นกกระดาษซึ่งประดับอยู่ทั่วบริเวณ ล่องลอยตามลมอยู่มากมายทีเดียวครับ หลังจากนั้นคุณใหม่ก็เดินลอดซุ้มดอกไม้ลงมาที่ชายหาด เพื่อมาชม วี ที อาร์ แทนใจจากคุณคริสครับ
แม้จะนอนและฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เเจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร
ถ้าเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ผมให้น้องไม้นะครับก็คือนกกระดาษครับ มันไม่ได้มีราคาสูงส่งงดงามมากนะครับแต่มันมาจากใจครับ ผมก็อ่านหนังสือนะครับ ในหนังสือบอกว่าเนี่ยถ้าพบภาพนกกระดาษได้หนึ่งพันตัวแล้ว คำขอคุณจะเป็นจริงครับ และคำขอของผมก็คือ อยากจะขอแต่งงานครับ
แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว
ที่รักจ้ะดอกไม้จ้ะ ชอบไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ
ที่รักจ้ะ พี่ตามหาหนูมาห้าปีนะคะนะ แล้วก็พี่ก็เจอในที่สุดนะคะนะ และพี่สัญญานะคะว่าพี่จะไม่ทำให้หนูเสียใจคราวนี้นะคะอีกต่อไปนะคะนะ นะคะคนดีของพี่นะนะ อยู่กับพี่ตลอดไปนะคะนะ เห็นนกเมื่อกี้ป่ะคะ นะหนึ่งพันตัวนะคะ นะ บอกว่าถ้าพับนกหนึ่งพันตัวอธิษฐานอะไรก็จะได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้มาแค่วันเกิดพี่นะคะนะ นะพี่ขอหนูหนึ่งอย่างได้ไหมคะ นะ แต่งงานกับพี่นะคะนะ รักหนูนะจ๊ะคนนี้นะ
ขอบคุณ
จ้า
เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว
นี่คนบอกว่าพี่คิดพิการเราต้องถือไม้เท้า แต่ไม้บอกเลยว่าแค่เอาไม้เท้าออก เราจับมือกันเราก็เดินไปด้วยกันได้เราก็ประคองกันไปได้มันก็ไม่ล้มแล้ว ไมค์ขอบคุณพี่คิดมากมาก
ไม่เป็นไรจ้ะ
ที่ทำทุกอย่างให้ไมค์วันนี้ แล้วไมค์ก็ขอกราบ ขอบคุณ CP ที่ทำให้ฝันของไมค์เป็นจริง
ครับผมก็ขอบคุณ CP ครับ ที่ทำให้ร่างไม้เป็นของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเมาเหล้าไม่ขับเมารักโทรหา CP ครับขอบคุณครับ